กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เองครับท่านสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย ไม่นึกว่าจะเป็นไปได้ครับ อยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้อย่างว่านั่นนะครับท่าน ไม่จำเป็นต้องไปค้นคว้าอะไรมากมายครับ แต่ก็เป็นความโชคดีของผมอีกอย่างหนึ่งพูดง่ายๆอย่างนั้นแหละครับท่านก็จะหาเจอได้ จริงๆอยู่ผมจะไม่ได้ไปรับซื้อที่ไหนมาก็หาในจากระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่าน แต่สำหรับ UNC นะผมไม่มีแน่นอนแม้แต่เหรียญเดียวครับท่าน จะไปหาซื้อกับชาวบ้านชาวช่องเขาก็คงไม่ไหวครับ ใช้เงินเยอะเหลือเกินครับไม่ไหวครับสู้ไม่ไหวจริงๆครับก็เลยเอา จากระบบหมุนเวียนนี่นะครับมาเก็บไว้ มาทำการล้างแล้วเรียบร้อยแล้วเก็บไว้เรียบร้อยครับอนาคต ผมรับรองเลยว่าราคาพุ่งขึ้นแน่นอนครับสำหรับปีพ.ศ.นี้นะครับ เรามาดูกันครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ประมาณนั้นแหละครับท่าน การที่เราจะสะสมเหรียญนั้นมีอยู่3อย่าง3ประเด็นครับท่านประเด็นแรกคือเป็นความสุขทางใจ ที่ได้สะสมเหรียญ ประเด็นที่2คือ เป็นการอดออมอีกอย่างหนึ่งครับเก็บออมอีกอย่างหนึ่งครับท่านและประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายอันนี้สำคัญครับคือหวังเก็งกำไรในวันข้างหน้าผมนี่แหละคนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะครับท่านบอกพี่ๆเพื่อน น้องๆทุกท่านตรงๆเลยครับ ขืนพูดเล่นก็ไม่ไหวครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญนะครับเนี่ย จิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทพระเศียรเหรียญนี้ครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยดูดีนะครับนี่เก้าเหลี่ยมนะครับสวยงามประการนะครับนี่เก้าเหลี่ยมนี่แบบนี้องค์ชัดเจ๋วมากครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วมาดูบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับเนี่ยคมชัดเจ๋วขนาดไหนสวยงามไหมโอเคมากครับสุดยอดของเหรียญครับสุดยอดของเหรียญ5 บาทนี่ครับ คมชัดเจ๋วมากครับท่าน มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้ย รู้สึกว่าจะเป็นอะไรแปลกๆลงไปครับเนี่ยนี่ครับ ดูสิครับ นี่ครับ ดูสิครับเนี่ย ไม่มีการสึกหรอเลยนะครับเนี่ย แต่รู้สึกว่ามันจะ แปลกๆอยู่นะครับสำหรับเหรียญนี้ครับเนี่ย ดูสิครับเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับ จิวโปนิเกิลกับทองแดงห่างกันเลยครับเนี่ย จิวโปนิเกิลอยู่ตรงกลางล้วนๆเลยครับเนี่ย สำหรับขอบเฟืองนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ครับประเทศไทยครับพ.ศ. 2535 ครับท่านไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 35 เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูอีกหนึ่งจุดหนึ่งครับนี่ครับจุดกระเบื้องนี่ครับดูแบบนี้ดีกว่านะชัดเจนกว่าครับนี่ครับ เห็นกระเบื้องทุกแผ่นเลยนะครับนี่ครับ โอเคมากนะครับกระเบื้องครับเนี่ย สวยงามนะครับกระเบื้อง ปากกาผมออกหรือไงเนี่ยทำไมมันเปื้อนไปอย่างนี้ล่ะ ใช่จริงๆครับปากกาผมออกเนี่ยไม่เอาดีกว่าครับแบบนี้ โยนทิ้งไปดีกว่ามั้งปากกาเนี่ยนี่ครับ สวยงามนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2535 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 48,939,620 เหรียญนะครับท่านโอ้โห ยังมีเศษ20 เหรียญอีกต่างหาก 48,939,620 เหรียญนะครับท่าน620 เหรียญนะครับ ตอนนี้ในระดับ UNC นะครับราคาตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทครับท่าน100พอดีครับท่าน ขยับจาก80ขึ้นมาอีก20 บาทเป็น100 บาทไปแล้วนะครับ ส่วนผ่านการใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ25ถึง35 บาทเท่านั้นเองครับท่านไม่ขยับไปไหนครับ อยู่เท่าเดิมครับ25 บาทถึง35 บาทเท่านั้นเองนะครับ